กิ่งไพลีพินาศหรืออะไรเนี่ยโทษนะ
ค่ะอยู่พระประบาทใหญ่ค่ะ
อ๋อไม่ใช่ไว้มองไกลๆอยู่จังหวัดไหนมาจากจังหวัดไหน
สระบุรี
สระบุรีวัดอ๋อสระบุรีเลยมาใกล้
แก่งคอย
แก่งคอยคลิปออกนิดนึงนะ แก่งคอยสระบุรีอ๋อไอ้โดนต้นไม้ใช่ป่ะแก่งคอยอ่ะที่ต้นไม้เยอะเนี่ยซื้อมาจากแก่งคอยนั่นเลยเนี่ย ที่เห็นอยู่ ผมมือหลับตาแม่อาการเป็นไง หรือว่าดูคลิปเยอะ อาการเป็นไง
ยังไม่เคยเห็นอาจารย์
อาการแม่เป็นไงบ้าง
ป่วยแล้วอาจารย์ มันบอกไม่ถูกนอนไม่ได้เลยค่ะ
หนูเล่าแล้วกันนะ
เขานอนไม่ได้ค่ะแล้วเขาสวดมนต์เขาเหมือนเขาคิดว่ามีอะไรอยู่แล้ว
มันนอนแล้วมันไหลไปเลยอย่างเงี้ยอาจารย์ มันไหลไปอย่างเงี้ยค่ะ
มันไหลอ๋อหลับไหล
อาจารย์พอนอนแล้วเหมือนเขาจะมีอะไรมาเคลือบเอาหัวใจเราอย่างเงี้ยค่ะ
เอาเหรอ
มันเป็นมานานแล้ว
อ๋อจุดธูปมาดอก
คุณหมอมันเป็นมาก
ดูว่าเวรกรรมหรือเป็นไรนะผมดูให้นะ
ค่ะค่ะ
ฐาน
ตอนนี้ป่วยเป็นโรคตับด้วย
ตับด้วย
ค่ะเป็นโรคด้วยค่ะ
เอาขอให้หาย
เช้ามาแล้วก็นอนไม่ได้
โรคตับด้วย
มันไม่ได้คุณหมอมันจะฝันคนมีหรือฝันกินผีเน่า
มาเป็น2 เดือนแล้ว
อ๋ออย่างนั้นอธิษฐานนะขอให้มันหายนะอะไรที่ไม่ดีขอให้มันสำแดงออกมาแล้วกันนะไม่ต้องกลัวนะ ถ้าไม่มีอะไรมันจะไม่เจ็บเลยมันจะแบบเบาๆเชื่อผมแต่ถ้ามีมันก็อีกแบบนึง เสร็จแล้วบอกนะ สั่นแล้วกูไม่ทันไรสั่นแล้ว สงสัยน่าจะมีไว้เฮ้ย โอ้ย
มันเหมือนจะเป็นพาร์กินสันแล้ว
อ๋อเราพากินสันกินเลยนี่โอ้ย
แต่ว่าอันนี้สั่นเยอะกว่า
โอ้ยนี่มันสั่นเยอะผมไม่สั่นแล้วมั้งเนี่ย
เยอะไปแล้ว
หลับเลย
แล้วค่ะ
ห้ามลืมเด็ดขาดนะหลับตาใจแค่นี้เวสะผูสะมาเวสะผูสะเวสะผูสะออกมาเวสะผูสะเวสะผูสะสิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายที่แฝงอยู่นะกับแม่เขานะออกไหม เวสะผูสะเวสะผูสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติวิติออกไหม ออกไหมผีเวสะผูสะเวสะผูสะเวสะผูสะหน้าเปลี่ยนแล้วมึงเวสะผูสะเวสะว่าไง เวสะผูสะเวสะผูสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติใครเวสะผูสะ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 จับนอนแล้วก็ใช้เท้านะเวสะผูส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 ะเวสะไป ไปเวสะผูไป เวสะผูสะออกไปเวสะผูสะเวสะผูสะไปซะไป ไอ้ที่มันซ่อนอยู่ในตัวอยู่ในกายที่มันเกาะแกะอยู่ไว้เวสะผูสะเวสะผูสะไป ออกไปซะเวสะผูสะเวสะผูสะเวสะผูสะไปซะเวสะผูสะออกไป ออกไปหมดที่มันเกาะแกะอยู่ในตัวอยู่ในกายนะไปไป ออกไป ไป ไป เอาไปเดี๋ยวลูกก็หาว่ากูจะทำแรงอีกเวสะภูสะไปอีผี ออกไปให้หมดนะเวสะภูสะเวสอ่ะกูใช้2 นิ้วนะ เวสะภูสะเวสะไปซะอีฮะ เวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะออกไป เฮ้ย ไปซะไปเลยมึงไป โอ้ยหลุดไป เวสะภูสะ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 หลุดไปซะนะไอ้พวกที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายที่แฝงอยู่ในเลือดในเนื้อหนังในกระดูกนะ ที่มันทำกระทำย่ำยีต่างๆนะไปโอ้โหตาหลอกตาลายไป ตาไม่ใช่ไป เฮ้ย ไปเลย ออกไป เฮ้ย เฮ้ยออกไป ออกไปเลยนะไปเลยนะที่มาเกาะแกะอยู่มึงอย่ามาดื้ออะไรนะ อย่าดื้อทำไมฮะไป ทางใครทางมันไอ้ผี อะไรนะ มึงมาได้ยังไง ฮะ มึงอยู่มานานยัง อยู่มานานยังอยู่นานแล้ว มึงไปได้แล้วไอ้ผีไอ้ชิบหายอยู่มานานแล้วเคยได้กินเนี่ย กึ่งปอบเลยนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหาย มึงอะไรนะ มึงว่าไม่มีเสียงเลยไอ้เหี้ยที่สำคัญเนี่ย มึงจะไม่มามึงมาไงให้มึงค่อยๆอ่านปากนี่ไป ไม่มาแล้วเหรอ
อายุไม่มาก
ฮะ
อายุไม่มาก
อายุไม่มากด้วยมึงตาย
40
ฮะ
อายุ40
40มึงจะเอาอะไร มึงจะให้บ้านนี้ทำอะไรให้ อะไรนะ
กูเกลียดมัน
กูเกลียดมัน
เขาจ้างกู
เขาจ้างมา
ตั้งมา
อ้าวชิบหายโดนของนี่อย่างเงี้ย มึงไปได้แล้วนี่เขาโดนของนะรู้ป่ะ เขาโดนของเขาจ้างมาให้มาทำแม่เองน่าจะโดนมานานแล้วด้วย
ใช่
สภาพเลยมันแบบเนี้ยแต่เองไม่รู้
เพราะที่บ้านมีศัตรูที่เล่นไสยศาสตร์หลักเลยเป็นหลักเลย
เออใช่เนี่ยดูดิแม่เองเป็นแบบนี้ไปแล้วอะ
แกพูดมานานแล้วค่ะแต่ว่าเราก็คิดว่าเขาป่วย
ไม่ใช่หรอกดูสภาพเนี่ยไม่ใช่แม่เองนะหลุดไป ไปไอ้ผี ออกไป โอ้โห มึงกูไม่รู้หรอกไอ้เหี้ยแต่เขาเป็นโรคตับมาผมไม่อยากไปยุ่งตรงท้องเขาไงผมไม่ได้แค่ตรงเท้านะเอาค่อยๆไป ไอ้ผีที่อื่นไม่รู้ที่นี่กูเฟี้ยวสุด
เขาไม่ให้กูไป
เขาไม่ให้มึงไป
กูเอาผ้ามันไปแล้ว
เอาอะไรไปแล้ว
เสื้อ
เสื้อผ้าไปแล้ว
ชอบแจก
ชอบแจก
ใครเป็นคนทำ
ชอบแจกเสื้อผ้าใช่เขาชอบแจกให้ใจดีอะค่ะชอบทำบุญ ให้เสื้อผ้าให้อะไร
ผ้ามันมาทำ
เอาเสื้อผ้ามาทำ
ไป
เอาเสื้อผ้าที่แจกมาทำ
คน
เหรอคะ
ใช่
ที่แจกเข้าไปไม่รู้ใครทำใส่ไป
เสื้อผ้าที่เอาไปแจกเขาเอาไปทำ
ไป แสดงว่าในบ้านก็ไม่ค่อยมีคนเชื่อเท่าไหร่เรื่องพวกนี้
ใช่ค่ะคือหนูคิดว่าแกป่วยทางจิต
ไปซะจิตที่ไหนล่ะ
จนสุดท้ายรู้สึกว่าแกพูดบ่อยเราก็อยากให้แกสบายใจแล้วหนูก็ติดตามอาจารย์มา2 ปีแล้วก็เลย
2 ปี ถ้าเอามา2 ปีมันยังง่ายกว่านี้อีกนะ ออกไปไอ้ผี กูไม่รู้ว่ามึงมามึงจะเก่งมาจากไหนเขาจ้างมาแพงเท่าไหร่ไป ออกไปซะ ไป อยู่นานแล้ว เอาพี่เด็ดช่วยแปลให้ผมหน่อยนะ อย่าตาย
อ๋อไม่ตาย
ผัวมัน
บอกใช่
บีบหัว
บีบผัวมัน ไป อีหอกหักพระแสงของเงา เอาง่ายๆล่ะคือเอาง่ายๆเว้ยมึงถ้ามึงร่างเขาแข็งแรงมึงเสร็จแหกไปแล้ว ไป
ปกติแม่มีเสียงนะพูดมีเสียง
มีค่ะเสียงดังเลย
ไป ไปซะ ไปไปไป
อันนี้คือโดนของใช่ไหมคะ
โดนของครับเขาบอกแล้วครับก็โดนของครับมีคนทำนะครับเอาทำกับเสื้อผ้าครับเอาเสื้อผ้าไปทำ คนจ้างมาครับ คุณโดนแน่นอนผมไม่รู้ว่าทรัพย์สมบัติมรดกอะไรหรือเปล่าครับหรืออะไรไม่รู้ผมไม่รู้นะที่คุณโดนมาเนี่ย มึงจะเอายังไงมึงจะไปให้ไป เฮ้ย
ศึกใจบุญ
มึงจะไปด้วยวิธีใดมึงอยากให้เขาทำอะไรให้ ภาษาอะไรครับ ไป ออกไปซะ นี่ดูคลิปผมมา2 ปีให้เจอกับตัวเองคนในบ้านนะ เฮ้ย
คือหนูไม่แน่ใจไงหนูก็แต่ก็ศึกษามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
เอานี่มาเจอกัน ถึงเวลามันต้องมาเจอกันเมื่อถึงเวลานั่นเอง ว่าไงจ๊ะผีจ๋า ยอม ว่าอะไรนะ
ยอมอยู่แต่ว่าเขาไม่กลับ
แม่แม่อยู่เปล่าเนี่ย มันแม่บอเนี่ย แม่
ไม่ใช่แม่เขาแล้ว
ไม่ใช่แม่ครับ
แม่เขาเหมือนเขาโดนย้ายอ่ะเหมือนไอ้นี่ออกไป ปกติอยู่แล้วคนที่ทำอ่ะอันนี้คือผีแล้ว
อุ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ
ก็ผีไงล่ะ
ก็พี่
เอาเองนึกว่าอะไร เองนึกว่าแม่มึงเหรอดูตาดิ
น่ากลัวมาก
ก็ผีไงครับคุณ
นี่ไม่ใช่แม่นะครับ
นี่ไม่ใช่คุณจะเอาแม่ตอนนี้ไปเลี้ยงได้เลยนะครับผมจะได้เลิกทำเอาไหมครับ นี่คุณอยู่กับผีมาตั้งนานคุณไม่รู้เหรอครับ ไป ก็คุณบอกกับผมเองตอนเช้านะครับคุณพาผีมา2 ตัว
ใช่หนูไม่ทราบหนูแกล้งนะน่ะอาจารย์
ก็ผมเห็นแล้วไงครับผมถึงถามคุณไงครับ เฮ้ย อันนี้แม่คุณไหมครับ ไม่ใช่เมื่อกี้ อ๋อถ้าแม่คุณอยู่จะได้กลับบ้านอ๋อไม่ใช่แม่คุณแล้วใช่ไหมครับตอนเนี้ย โอ้ย ยังไงคุณต้องมารักษากับผมจนกว่าจะหายนะครับไม่งั้นจะลามไปหาคุณครับ
เหรอคะ
เนี่ยมันจะบรรลัยทั้งธุรกิจทั้งอะไรครับมันไม่ได้กะเล่นแม่คนเดียวด้วยนะครับมันกะเล่นหมดครับ ใช่ไหมครับ ใช่ด้วยเห็นไหมครับมันกะเล่นหมดเลยนะครับแต่แม่คุณซวยก่อนครับรับไปก่อนครับ มึงจะไปใช่ไหมมึงอยู่ในร่างคนแก่ไหนอีหอกพักพระแสงของเราเฮ้ย ไอ้เวสะภูสะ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 นะเปลี่ยนเลยนี่ข้างนึงจะเจอกันอีกที เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย ยอมยัง ยอมต้องไปนะ เนี่ยเสียงเนี้ยแม่งโคตรออกยากเลยนะเสียงเนี้ย
เสียงนี้
เสียงเนี้ยออกยาก
โอ้
แม่คุณไหมครับ ไปเนี่ยกูบอกแล้วเอาแค่นั้นจุ โอ้ยโอ้ปล่อยซะ โอ้ยตาย
คน ลุก
ไปเถอะนี่เขาเรียกว่าจ้างมาแพงเขาเรียกว่าเก่งนี่หมอผีเก่งนะ
เก่งด้วยเหรอคะ
หมอผีเก่งครับถ้าอย่างนี้เก่งครับเก่งเลยครับ เก่งครับยอมครับเก่งเยี่ยมด้วยยกโป้งด้วยโอ้โห
ยกนิ้วโป้งเลยเป็นไง
เก่งครับคุณเก่งผมบอกเนี่ยผมบอกแล้วครับ ไป โอ้โห ไปเลย ใครถ่ายสวยๆไปคลิปนี้แม่งเด็ดดี ได้เป็นที่ศึกษาได้จากคนที่เขาไม่เชื่อ มีอาการแบบไปผีเก่งมากหมายถึงว่าไม่ใช่ผีเก่งอะแต่ว่าคนทำเก่งหลุดไป กลับไป กลับไปซะ แป๊บนึงขอดูอีกที กลับไป ไปแล้ว
แม่
ต้องชม
จำอะไรได้ไหม
เอ้าแม่ตกใจแม่ตกใจ
เย็น
แม่ใจเย็นอย่าพึ่ง
ลองก่อน
สะดุ้ง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลองก่อน
ค่อยๆนะให้สติดีๆก่อนนะ
จำอะไรอย่างได้หรือเปล่า
ต้องพามาดูการอีก
มาดูกัน
ควบคุมไม่ได้เหรอเราจำอะไรอย่างได้บ่
น้องคนเหนือใช่ไหม
คนสระบุรี
จำไม่ได้
ฮะ
สระบุรีค่ะ
ลาวซาบุรีโถ่เอ้ยลาวควร
จำอะไรไม่ได้
หรือไม่ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมลาวควร
แม่ มันเป็นยังไง
นอน
คุมไม่ได้เลยเหรอ
ตั้งใจแล้ว
เราอุตส่าห์คุยกันว่าแม่จะนิ่งแม่จะ
ตั้งสติยังได้
ตั้งไม่ได้เลยเนาะคือมันคือผีมันควบคุม
ล็อก มันตั้งมาได้เลยอ้อมมันควบคุมมาได้เลยอ่ะ
เหรอ อาจารย์บอกว่าแม่ให้เสื้อผ้าใครไปเขาเอาไปทำของ
เอาให้พวก
ไม่ต้องเล่าซื้อเพราะออกกล้องอยู่
เอาให้เยอะมากผ่าใหม่ๆทั้งนั้น
เรามีให้คนที่เกลียดที่เขาเกลียดเราหรือเปล่า
ผ่าดีๆ เขาเกลียดมากเกลียดพ่อ
มี เราให้เขาไปหรือยัง
แต่แม่บ่ได้คิดอย่างกับเขามากไหมแม่เป็นคนที่
แม่ให้เสื้อผ้า
คิดไม่อธิษฐาน
ฟัง แม่ให้เสื้อผ้าคนที่เกลียดเขาไปหรือเปล่า
ให้สิ
อ่ะโอเคเดี๋ยวกลับไปคุยกัน
เขาขอ เขาขอ
อืมอืมอืม
เขาว่าเขาพวกนี้เสื้อผ้าแม่ก็ให้แต่ผ้าแม่ใหม่ในตู้ราคาเป็นพันเสื้อตัวนั้น
มันมาแผนได้อาจารย์ มันมีแผน
400-500ไม่ให้
คือเขาโดนมานานแล้วเขาอยู่มาตั้งนานแล้วแต่เนื่องจากอยู่บ้านเจ้าหรือต่างๆเจ้าคือไม่คิดว่าคนในครอบครัวไม่โดน คือคนเราคิดว่าป่วยทาง
ใช่
ได้นะ
จิต
ใช่ค่ะ
หรือไม่แม่อายุเยอะแต่แม่เขารู้ตัวว่าเฮ้ยเขานอนไม่ได้เขาเป็นแบบนี้มันคือมันเรื้อรังแล้วมันนานแล้ว แต่ถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ยแม่เจ้าก็จะถูกกินไปประมาณเกือบ 100% แล้วแม่เจ้าก็จะถูกการควบคุมและเจ้าที่เลี้ยงอยู่ก็จะเป็นวิญญาณ จริงๆพรุ่งนี้เจอบ่อย
เชื่อไหม
ถามว่าตื่นเต้น
ร้อนตรงนี้อ่ะมันหายดีขึ้นมากเลยค่ะ
ใช่ ดีไหม
ตอนนี้กระอักกระอ่วนเมื่อวานนี้ ลูกสาวโทรกระอักกระอ่วน
แล้วการป่วยของเขาเนี่ยมันก็เกี่ยวด้วยใช่ไหม
เกี่ยวครับเกี่ยวเลย
ดูที่อาจารย์ จะตายเพราะตับ
คือมันเหมือนกับว่าวิญญาณอ่ะมันอยู่ในกายเขาเมื่ออยู่ในกายเขาเนี่ย
ซ้ำเหรอคะซ้ำเหรอ
มันจะทำให้เขาเนี่ยนี่เขาเริ่มคุยคล่องแล้ว
ซ้ำเหรอคะ
ต่างๆแล้ว ครับ
เขาซ้ำใช่ไหม
ทำครับทำไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยลูกคุณก็ใส่แล้วแล้วคุณจะตกใจมากเลยว่าเฮ้ยทำไมแม่ฉันเป็นแบบนี้
ค่ะค่ะ ตั้งใจนะ
ถูกป่ะ
หนูนี่เขานอนไม่ได้มาเป็น2
คุณหมอ ตั้งใจแล้วนะคะ
เดือนแล้วอะค่ะอาจารย์
ตั้งใจว่าจะเข้มแข็งจะไม่ให้
คือหนูก็จนปัญญาหนูก็เลยแบบ
ออกอาการอะไรก็ตั้งใจตลอด
ลองเปิดใจพามาเพราะว่าตอนแรกหนูคิดว่า
อ้าวดูผม2 ปีแล้วเปิดใจเมื่อเปิดใจไง
ไม่คือหนูคิดว่าเขาป่วยจิตเวช
ลูกสาวเขาเป็นคน
คือเขารักษาโรคนี้มาคือเราก็แบบครึ่งครึ่งกลางๆที่จะพามาเพราะตอนนั้นเขานับถือพระแล้วก็ไปทำไปเสียเงินเยอะ
ดูแล ตัว แม่อ้อมเองก็
ปกติแล้วอ๋อบางที
คิดว่าเราเป็นโรคจิตหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมันไม่แน่หรอกเพราะว่าในสถานที่เนี่ยบางที
แต่มันทรมานมากหมอมันทรมานมาก
พระยังทำใส่ได้เลยนะพูดตรงๆนะพูดจริงๆนะบางทีพระทำใส่ได้นะ
ๆใช่ค่ะ
ฝัน คิดดูนะคะ
พระที่โลภก็คือคนมนุษย์ธรรมดามนุษย์เอามาให้เปรต
กินผลฝันว่าไปกินผลไม้แต่กินไปแล้วมันเป็นผีเน่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีคนฝันแบบนี้มี
ผีแต่ดีนะถืออย่างน้อยว่ามันถือวิบากกรรม2 ปีนะแต่ว่ายังไงมาหาผมยังไงคุณก็ต้องมาถ้าคุณไม่มาปั๊บเนี่ยยังไงแม่เขากลับ
มา
เพราะผมถามว่าไอ้คนที่ทำเก่งไหมเก่งนะ
เก่งเลย
เพราะก่อนจะออกมามันก็เก่งคนที่ทำเก่ง
เขาภาคเพียรมากเลยค่ะ คุณหมอภาคเพียรมาก
ไม่ธรรมดาใช่ไหมคะอาจารย์
เก่งเก่งถ้าเกิดจ้างก็คือจ้างแพงพวกนี้ หมอผีอ่ะ ก็พวกแต่ถ้าเกิดมาแรกๆสบายแต่นี่มันมาตั้ง2 ปีแล้วอ่ะมันเกิดการอยู่กันมานานแล้วนานแล้วเคยชินเคยกินแล้วคุ้นแล้ว
แต่ป่วยมานานคุณหมอป่วยมานานมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะเขาเริ่มป่วยมาประมาณ 2 ปีแล้ว
แล้วคนในบ้านที่อยู่ด้วยก็ไม่ดี
แต่เขาก็พูดว่าเขาโดนของตลอดมันใส่ของกู้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกไม่เชื่อค่ะอาจารย์ตอนแรกคือเราคิดว่าแม่เป็นจิตเวช
นั่นนะบ่อยเลยกูนะ
ใช่หนูก็วิชาการหน่อย
ทำเองทำงานอะไรมา
หนูเป็นเจ้าของบริษัท
อ๋อไม่เอาเลย
ค่ะเจ้าของบริษัท
ขายเนื้อ
ใช่
อาจารย์ทานเนื้อไหมคะเดี๋ยวเรา
ลูกสาว
กูชอบเลยอร่อยจัดเลยเนื้อเนี่ย
จะเอาวากิวมาฝาก
เนื้อวากิวอะไรอย่างเงี้ย
เอามาเลย แหมเหี้ยถูกตัว
สมสวรีเมื่อแกยังไม่ป่วยแกยังมาสั่งไปเลยสมสวรีตอนแกยังไม่
ได้เอามาเลยเอามาเลย วากิวนะ
ใช่
ป่วยค่ะ
เนื้อย่างได้จัด
แล้วก็กลับไปลูกสาวไปทาน
หายรับรองเชื่อผมหายเดี๋ยวผมไปฉี่แป๊บนึงก่อน
อาจารย์ส่งอาเชิญ
เดี๋ยวเสิร์ฟให้เดี๋ยวนั่งเอาทองอะไรมาก่อนไปดูโรงทานก่อนไปกินโรงทานก่อนมาแล้วยังไม่ได้ถ่ายนะ
เมื่อกี้คือร่างแม่แต่ว่าข้างใน
ใครไม่ถึงคิวทานข้าวกันนะครับ มีโรงทานมาแล้ว มีข้าวเยอะเลยครับ ใครไม่ถึงคิวก็ทานข้าวก่อนมีโรง